สวัสดีครับทุกคน
อือหือ
ปักยองมาอีกแล้ว
โอ้มาโรงเรียนเร็วแท้วันนี้
รู้ใช่ไหมทุกคน มารถแม่ตรงนี้ใช่ไหมวิ่งที่บ้าน
วิ่งมาถึง
แล้วก็เห็นแม่ดีใจมาก
วิ่งมาถึงบ้านเห็นแม่ดีใจมาก
ดีใจมาก
กลัวแม่หายละ ไอ้หยองนี่คือเรื่องจริงว่าน้ำตาร้องไห้ ยองทำไม ร้องไห้อ่ะกลัวแม่หนีกลับเมืองไทยละโอ้โหเรียนหนึ่งวิชาเองนะหยอง
หนึ่งวิชา
อันยองของไทยพี่น้อง เอาเรียนหนึ่งวิชาแล้วทีนี้ กลับบ้านเร็วแล้วมาทำอะไรนี่
วันนี้ทำ มุฟฟินกล้วย
กล้วยมุฟฟินเหรอ
มุฟฟิน
อืม
ครับ
เหมือนเค้กกล้วยนั่นแหละเนาะแต่เป็น
ตรงนี้ คน
มาสิมาบอกเขาว่ามีอะไรมั่งลูกมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างตรงนี้มีน้ำตาล2เดซิลิตร มีเนย150กรัม Vanilla powder 1 teaspoon มีผงฟู2 teaspoon มีไข่4ฟองหรือ4ใบ
สี่ฟองค่ะ
ครับ แล้วก็มีน้ำมะนาวเหลือง
น้ำมะนาวเหลือง
1 tablespoon แล้วก็มีกล้วย2ครับแล้วก็มี แป้งสาลี4เดซิลิตร
แล้วอันนี้ล่ะครับ
ครับอันนี้
มัฟฟินฟอง
ครับ
โอเคอันยองซีเฮ็ด หั่น
กล้วยมัฟฟิน
กล้วยมัฟฟิน <laughs> บี้กล้วยให้ละเอียดก่อน เอาเครื่องปั่นก็ได้ <laughs> พอดีกล้วยเหลืออยู่2ใบ ก็เลยว่า หยองทำอะไรกินนะ หยองมีเวลาวันนี้โรงเรียนวันแรกเนาะ
ครับ
บี้กล้วยให้ละเอียดเนาะ
นี่ทุกคนได้แล้วครับ
ทำไงต่อ
ครับ ใส่ เนยลงไป แข็งมาก
จริงๆต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิบ้านนะเนยเนาะทุกคนนี่พอดีเอาหยองเอามาแล้วก็ทำเลยจ้ะ
ก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ mix ปั่น โอเคทุกคน ตอนนี้ใส่ vanilla powder แล้วก็ผงฟู ก็ mix ก็ใส่ไข่ลงไป อย่างนี้ ก็ mix ปั้นอีก ครับทุกคน ใส่กล้วยลงไป อย่างนี้ แล้วก็ น้ำมะนาวเหลือง หนุนน้อย โอ้ทุกคนดูสิ น่ากินบ่ หอมกล้วย ตอนนี้ใส่ แป้งสาลีลงไป ทุกคนเห็นบ่
มันจะได้กี่ชิ้นเนาะ
ไม่รู้
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
อบไปให้หมด
อย่างนี้ก็ปั่น อย่างนี้ทุกคน แล้วก็คนเลย ว้าว
ได้แล้วใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหมโอเค
ดูสิ ได้อย่างนี้ทุกคน มันง่าย
กดลงไปเดี๋ยว
ไม่ต้องเอาทุกคนตรงนี้ทุกคนโอเค อย่างนี้ อย่างนี้
ได้แล้วเนาะ อะไร
<laughs> ใส่เตาอบทุกคน
ยืนมอง
ความร้อน225ประมาณ10 ถึง 12 นาที
เหรอ โอ๊ย
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน
คิดว่าเหรอ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
สวยเนาะ
หอมดี
โอเค
หอม
หอมกรุ่นหอมกล้วย
นี่ อือฮึ ไป อีก5 ชิ้น ถาดมัน perfect ดู
เหรอ นี่ perfect เลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โหทุกคนสวยงามมากเลย
ครับ
<laughs> ฟินกล้วยของอเล็ก จะใส่อันนี้ไหม
ไอซิ่ง
ไอซิ่งไง
ไม่ได้
เดี๋ยวให้อาหยองเอาไอซิ่งลงมา ราดหน้าหน่อยจ้ะทุกคน
ใช่
พอหรือเปล่าหยองเออ
ไม่อุ๊ ทุกคน น่ากินบ่
คิดว่า
อันนี้ใส่อีกนิดนึงอันนี้ไม่ได้อะไรเลย ชอบเล่น
ชอบเล่นก็เล่นไป โอ้โหสวยงามอย่างเอ้ย
ว้าว
สวยอีหลีจะชิมเลยบอสชิมให้ทุกคนเบิ่งแน่
ครับ
โอ้โห มันชื่ออะไรนะ
กล้วยมัฟฟิน
โอ้โห ได้เวลาชิมเบิ่นบอ
อือฮึ เอ้ย อ้าว
เล็กแกพอ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ทุกคน
จะชิมใช่ไหม
เขาแล้วก็มาแล้ว
หืม
พอแล้วเนาะ
ไหน เล็กแกพอ เอานะแบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งไง กัดแล้วอ่ะ
อืม
อันยองบอกว่าเธอแหลกว่าอันยองบอกว่าสิแบ่งให้แม่โอ้ข้างในสุกดีทุกคน เป็นไงอ่ะ
อร่อยมาก อืม อืม
อร่อยดี
อืม
ไม่หวานมากแล้วก็นุ่ม นุ่มแล้วไม่ยุบตัวด้วยทุกคน
อืม อร่อยมาก
เนาะ
อืม
มันอุ่นๆแล้วมันอร่อยดีอ่ะ เก่งมากยองทำแป๊บเดียวเอง
อืม
ทำไว้ให้พ่อให้น้อง
อันนี้แม่จะแก้หนึ่งวิชาทำขนมได้
เรียนหนึ่งวิชาทำขนมกลับมาทำขนมได้
อืม
ขอบคุณนะยอง เดี๋ยวพ่อมาพ่อดีใจอ่ะนะโอเคจ้าก็เป็น วิธีการเฮ็ด
กล้วยมัฟฟิน
กล้วยมุฟฟินของบักหยองเนาะจากของอเล็กซานเดอร์เนาะทุกคนหั่นละ ขอบคุณที่แวะทักทายคลิปนี้เนาะนั่นละทุกคนจ้าก็ได้สูตรกันไปเนาะจ้าโอเคจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
อืม Hi.